สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องมือใหม่ทุนน้อยนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่อง การแก้ปัญหา ที่เฮาจ้างคนมาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วเขาเจ้าฉีดถืกยอดมันเนาะ เป็นหยังเขาเจ้าคือฉีดถืกยอดติ เหมาเป็นไร่ครับ เขาเจ้าเลยบ่ระวังให้เฮา เขาเจ้าฟ้าวนะ นั่นแหละครับ มันเลยให้เฮ็ดยอดมันกูดแล้วก็เหลือง วิธีของผมก็คือ ผมสิเอาน้ำหมักขี้หมูครับ แล้วก็ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยเขียวนะครับ ผสมกันเลยครับ นี่แหละครับ มันสิกูดจั่งซี้แหละ แล้วก็ลังครับบัดนี้ แต่พอผมมาฉีดแล้วมันสิแตกง่าใหม่เลยครับ แตกง่าใหม่ ซุมนี้บ่ขึ้นเลยครับ เป็นจั่งซี้แหละครับ เด็ดออกโลดครับ อันนี้ฉีดสองสามเทื่อครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ เขียวงามแล้วครับ ตอนฉีดยาแล้วใหม่ๆนี่เบิ่งบ่ได้เด้อครับ เหลืองกูด โอ้ย เป็นตาใจฮ้ายนะครับ <laughs> นี่แหละครับ ผมเลยเอาฮอร์โมนมาฉีดครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผ่านอยู่ นี่ครับ ไปเบิ่งทางในเนาะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปขวัดเบิ่งหัวมันครับ ว่าต้นที่มันฟื้น หลังจากฉีดฮอร์โมน มันสิมีหัวบ่ เอาเบิ่งต้นซุมขี้ร้ายเนาะครับ นี่ครับ ซุมที่มันถืก แล้วยอดมันกูดนี่เห็นบ่ครับ เดี๋ยวผมขวัดให้เบิ่ง มันเป็นจั่งใดบุ เป็นตาผ่านบ่ อันนี้ต้นน้อยครับ เป็นตามีหัวบ่เนาะ โอ้ ครับ ผ่านอยู่ มีอยู่ มีอยู่ โอ้ เห็นบ่เนาะ นะครับ กำลังส่ำนิ้วก้อยครับ ส่ำนี่ โอ้ ต้นนี้สงสัยสิบ่ถืกครับ ยอดบ่กูด เบิ่งหัวก่อนนะ เป็นได โอ้ ใหญ่กว่านิ้วโป้เลยเด้ครับ พู้นนะ โอ้ เห็นบ่ ถือว่าโอเคอยู่ ผ่านอยู่ ผมก็เห่อแหน่จักหน่อยเนาะครับ <laughs> แนวมือใหม่ครับ แต่เก่าก็พ่อแม่ล่ะพาเฮ็ด ผมก็บ่ได้ไปเฮ็ดนำเพิ่นจักเทื่อดอก ไปเฮ็ดอยู่เสียหญ้า เวลาก่นก็ไปอยู่ครับ แต่ว่าผมเรียนเนาะครับ บัดนี้ก็มาติดทหารห่างเหิน โอ้ย บ่แม่น 10 ปีครับ บ่ได้เฮ็ดเกษตร ก็จบทหาร เรียนจบ แล้วก็จบทหาร ปลดทหารก็เพิ่งจะมาเฮ็ดครับ นั่นแหละครับ วิธีแก้ของผมก็มีประมาณนี้เนาะครับ ก็สำหรับผู้ใดถืกมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ